เพื่อนป้า ไหนอะเพื่อน เพื่อนป้าเป็นยังไง ใครคือเพื่อนป้า ภรรยาเห็น ดู ยางรถ ดู ทุกสิ่งทุกอย่าง ไหนอะเพื่อนป้า โอ้ นึกออกแล้วเพื่อนป้า คือลิงนั่นเอง ภรรยาเรานี่ ภรรยาเรานี่มันช่างกวนเหลือเกิน แล้วเราก็ นึกว่าเพื่อน แต่งตัวสล่อ แบบประมาณว่า หวีผมแต่งตัวอะไรต่างสล่อเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> ไปขึ้นมะพร้าวเหรอ ไปขึ้นมะพร้าว โอ้ย
ท้าทายตรงนั้นนี่
น่ารัก
เชือก
ไม่ดุ
ดุค่ะแต่ว่าไกลๆแบบนี้ก็ไม่
อืมขึ้นมะพร้าวเก่งไหมตัวนี้
เก่งค่ะ
เหรอไปรับจ้างขึ้นมะพร้าวหรือขึ้นของเราเอง
เนี่ยวันนี้เมื่อวานไปขึ้นไว้ที่หัวหินค่ะ
โอ้ไปยันหัวหินเลยเหรอ
จ้ะ หยาบหยาบอยู่ตรงนู้นสวน
อยู่ อยู่ เหรอเจ๊อยู่หัวหินอยู่ทับแก
หัวหินฉันเคยอยู่หนองพันพุกก็ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไปอยู่บางสะพาน
อ๋อไกลเหมือนกันนะบางสะพานน่ะนะ
เมื่อวานไปสามตัวทีนี้มันเหลือไม่มากค่ะไปตัวเดียว
โอ้โห
หวานไปสามตัว
มีสามตัวเลยเหรอ
ที่บ้านมีได้ตัวค่ะแต่ว่าตัวมันเล็กยังใช้งานไม่ได้
อ๋อมาฝึก
จ้ะ
แล้วเพาะพันธุ์ออกลูกเองเหรอ
ก็บ้านตะโรโยงเขาเขาเขานี่ไอ้ใบนั้นน่ะเขาเอามาให้เลี้ยงบ่เลย
อ๋อ
เขาเลี้ยงแบบ ตัวเมียก็มีก็พูด
เราเพาะพันธุ์ให้ออกลูกเองไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังเล็กอยู่ยัง รุ่นแม่ๆก็ยังไม่มี มีแต่พ่อพันธุ์เนี่ยเยอะ
อืม
ตัวเมียยังเล็กอยู่ แต่ก็น่ารักนะเพื่อน
น่ารัก เอ๊ะลิงกังหางสั้นกว่านี้ไม่ใช่เหรอเจ๊
นี่เลยค่ะลิงกัง
อ๋อนี่ลิงกังเหรอ
กังอย่างเดียวไม่ปนลิง
กังอย่างเดียว
ถ้าปน จะ
อ๋อ
ถ้าปนลิงแล้วหางไม่ยาว
อ๋อ
เล็กอะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล็กค่ะ
เล็ก โหเล็กกินของดีเลยนะ
<laughs>
เนี่ยลุงยังไม่มีตังค์ซื้อช็อกโกแลตกินเลยเล็กเอ้ย
กินทุกอย่างนะคะผม
รักเหมือนลูกนะ
กินดีกว่าลูกอีกเพราะว่าเขาทำงานเลี้ยงเราไง
เออ ใช่ใช่โห
บางทีเขาเหนื่อยก็ ก็ต้องใช้เขาสูงสูงก็ต้องใช้เขาเตี้ยๆก็ไม่ตะคองก็เอง
เออ รับจ้างสอยมะพร้าวมะพร้าวตอนนี้ก็แพงนะ
แพ้
โอ้ยชื่อเล็กกินช็อกโกแลตดีกับเราอีกเนี่ย
<laughs>
วางไว้นะวางไว้นะ
เออ กินป๊อกกี้ด้วยอะ
เออกินป๊อกกี้นี่เจ๊เขาบอกว่าเลี้ยงเหมือนลูกเลยเขามีตั้งหลายตัวสามสี่ตัว
โอ้ยลูกตัวเล็กๆนั่นน่ารักเวลาว่าหลักกันทำไงนะมันจะเจาะขอเขา
เหรอ
เหรอ
ลูบเล่นอ่ะเขาเจ้ากัดเล่นแต่พอโตกัดจริงนะ
อ๋อ เออ เหมือนเด็กเลยนะ
แล้ว แล้วเลี้ยงตัวเมียไว้ตัว สงสารเขาว่าคนนึงเขาเลี้ยงไว้มันอดอยาก
อ๋อ
ซื้อเขามาเจ็ดร้อยโอ้ทีนี้น่ารักใหญ่เลย
อ๋อ เหรอ โอ้ยเขาขายถูกกว่าเจ็ดร้อย
เขาเขา
ก่อนนี้เราเคยซื้อมาตวงกันนะ
เขาซื้อมาแค่ห้าร้อยให้กำไรเขาสองร้อยมันจะตายอยู่แล้วเขาเลี้ยงแบบไม่สนใจไง
เขาเลี้ยงไม่เป็นนะ
เขาเลี้ยงเป็นแต่เขาไม่สนใจเด็กๆวัยรุ่นน่ะ
อ๋อ
เลยเอามาไว้ที่บ้านน่ารัก
<laughs>
เล็ก นี่อะ
เล็กยิ้มหน่อย
มองเจ้าของ พอมองเจ้าของก็เลยก็ไปตามเจ้าของ
เล็ก ไหนเจ้าของอยู่ไหน
เออ
เออเออเออลืม
เราไปตามเจ้าของ
เออ
เหมือนคนเลย <laughs>
ก็บอกว่าบอกว่ารักกันรักกันยังจุ๊บเลยอ่ะ
พอขึ้นพอขึ้นมะพร้าวเหนื่อยๆก็จะอ้อนให้ดูมดดูอะไรก็แล้ว
โอ้ให้หามดให้
ให้หามด
เออ
ไป
<laughs> ชอบลิง <laughs> อ๋อเมื่อก่อนพี่อยู่หนองหนองพานพุกเหรอ พี่อยู่หนองพานพุกเหรออ๋อ <laughs> เล่นกัน <laughs> เล่นกัน อืม ไปไปอยู่บางสะพานอยู่ตรงไหนอะพี่
หน้าโรงเรียนค่ะ หน้าโรงเรียนน้องพง
อ๋อผมผมไปไอ้นั่นบ่อย
ไปเที่ยวไปแวะได้นะคะทำข่าวข่าวด้วย
ไป เออผมมีเพื่อนอยู่ตรงไอ้เกาะไอ้ฉิมอะพี่ไป แล้วข้ามไปทางคลองลอยอะข้ามไปฝั่งนู้นอะ ข้ามไปฝั่งพม่าเข้าพม่าบ่อย อ๋อพี่อยู่หน้าโรงเรียนอะไรนะ
หน้าโรงเรียนน้องพรค่ะ
น้องของเจ๊ของขนอย
อ๋อ อ๋อ ผมผมถ่ายออกไปทั่วโลกเลยนะนี่เป็นไม่แน่ออนทัวร์ลองไปเปิดดูนะไม่แน่ออนทัวร์เป็น
ไปเที่ยวได้นะ
ใน YouTube ใน YouTube ไม่แน่ออนทัวร์ครับ
ที่บ้านทำมะพร้าวขาวด้วย
อ๋อทำมะพร้าวขาวครับ ครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับเดินคุยลุยถ่ายโดยใจดีวันนี้ได้คลิปลิงโอ้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้อยู่ที่ปั๊มนี้ครับหน้าธนาคารนี้ เจ๊เปิดตุ่มให้แล้วเจ๊น่ารัก ทำไมเจ๊น่ารักอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ปิดกล้องเลย